มาวันนี้มาต่อกันนะคะ ถึงเรื่องการ ส่งออกอะทุกคนก็จะอาจจะบอกว่าโม้หรือเปล่า ผลิตภัณฑ์จะส่งออกได้ยังไงใช่ไหมคะ เอ่อ จะส่งออกได้ยังไง มันต้องมีใบโน่นนี่นั่น ใช่ค่ะ มันต้องมีใบใบประกอบต่างๆอะนะคะที่ที่จะทำการส่งออกได้อะค่ะ อันนั้นคือเราต้องพัฒนาตัวเรานะคะ แต่ถ้าทุกท่านนำผลิตภัณฑ์ของท่านเข้ามาที่แอปของเราแล้ว ไม่ว่าจะ ยิ่งเดียค่ะโอเคค่ะถ้าคนไหนที่ทำ ถึงขั้นส่งออกได้มันก็จะเร็วขึ้น เพราะทางแอปของเราอ่ะ มันตอนเนี้ยณเวลานี้นะคะมันมีกลุ่ม ของคุณน้ำผึ้งอะค่ะที่เขาทำอยู่อาลีบาบาเนาะเขาทำธุรกิจเกี่ยวกับส่งออกโดยตรง และติดต่อกับต่างประเทศโดยตรง ได้เข้ามาที่แอปของเราเพื่อหาผลิตภัณฑ์ต่างๆจากชาวบ้าน และให้ตรงกับที่ทางต่างประเทศต้องการนะคะ โอเคแหละพอเราเอาเข้าไปบางท่านที่มี ใบต่างๆมี ที่สามารถส่งออกได้แล้วก็เร็วขึ้น แต่ถ้าท่านท่านใดที่ยังไม่มี ไม่มีใบที่ส่งออกได้นะคะแต่เราก็มาร่วมพัฒนาเลยค่ะมาร่วมพัฒนาตัวเราอะค่ะว่าเออเราจะทำยังไงเรามีผลิตภัณฑ์สักชิ้นหนึ่ง เรามองเพราะว่าคนที่ทำผลิตภัณฑ์ได้เนี่ยต้องมองเห็นโอกาสแล้วค่ะว่าจะทำยังไงจะแปรรูปเป็นยังไงหรืออะไรยังไงจากเกษตรกรนะคะหรือ สดก็ได้นะคะ ผลไม้สดอะไรก็ได้ถ้าท่านมีสวนมี มีไร่มีอะไรเงี้ยค่ะเป็นสวนนะ ถ้าจะทำการส่งออกอะ ผ่านเข้ามาที่แอปของเราได้ โอเคบางท่านจะบอกว่ากลัวว่าแอปเก็บ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไหมคะ จี พี อันนั้นคือกรณีขายปลีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นคือขายปลีกค่ะ ถ้าขายส่ง ก็จะลดลงมาเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ และส่งเป็นตัน ก็ลดลงมาอีก จี พี ก็จะเหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วถ้าส่งเป็นตู้คอนเทนเนอร์เลยใหญ่ๆเยอะๆเลย ตอนหนึ่งตู้คอนเทนเนอร์ก็เหลือ สามเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือทางแอปจะจะหักนะคะเพราะว่าเขาสร้างแอปมาเนาะมันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายมีการพัฒนาอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าเอามาจ่ายให้กับกลุ่มแชร์ลิงต่างๆนะคะ ถ้าถ้ามีคนสั่งผ่านลายเส้นของคนนั้นคุณก็ต้องจ่ายค่าลายเส้นให้เขาอะไรเงี้ยค่ะแต่นั่นแหละค่ะคือคือกรณีแบบนี้ที่เราต้องหักไปนะคะ คือมันเหมือนการช่วยกันนะคะ และอาพูดถึงกลับมาถึงพูดถึงคนที่ เรายังไม่ได้พัฒนาถึงขั้นส่งออกได้เรานำขึ้นมาในห้างกลุ่มในห้างบางท่านที่เขาต้องการผลิตภัณฑ์เหล่านี้เขาก็ซื้อกินซื้อใช้ กันหรือ ต่างประเทศบางท่านที่เขา อยากเอาสินค้าเราไปลองเนี่ยค่ะเขาก็อาจจะสั่งเรามาแบบ ไม่ไม่เยอะเพื่อเพื่อการทดลองอะนะคะเขาก็สั่งไปทดลองใช้ได้อะไรได้ค่ะเพราะคุณน้ำผึ้งที่ทำส่งออกค่ะบางทีเขาบอกว่า เขาต้องการที่จะสั่งมีมีคนต่างชาตินะคะต้องการสั่งเพื่อเอาไปเหมือนทดลองใช้อะไรเงี้ยค่ะ เออเขาก็สั่งได้อย่างเงี้ยเราก็มีโอกาส เป็นไงคะมันคือโอกาสไหมทุกคนเห็นโอกาสตรงนี้ไหมคะว่า เราทำขึ้นมา ในเมื่อมีตลาดอะค่ะ พี่ก็อยากเชิญชวนอะนะคะว่า มันมีมันมีมันเป็นโอกาสจริงๆของเราอะค่ะ ซึ่งเราทำคู่ไปกับการพัฒนาได้นำสินค้ามาวาง สินค้าทุกอย่างจะอยู่กับที่มือทุกท่านทั้งหมดนะคะไม่ได้ต้องส่งไปไหนไม่ต้องไม่ต้องกลัวว่าจะเสียเงินเสียเงินฟรี เพราะสินค้าทุกท่านที่เข้ามาในห้าง จะอยู่ในมือของท่าน ท่านจะส่งของออกได้ก็ต่อเมื่อท่านได้รับเงินแล้วเท่านั้น ยังไงคะ ชัวร์ไหมไม่มีการโดนหลอกไม่มีการโดนโกง เพราะว่าสินค้าจะอยู่ในมือท่านทุกอย่าง อืม ไม่ว่าจะเป็นของเล็กของน้อยขายปลีกขายย่อยขายอะไรเงี้ยค่ะสินค้าจะอยู่ที่ท่านท่านจะต้องเป็นคนส่งเอง โอ้แต่ ค่าส่งท่านก็ไม่ต้องเสียนะคะเพราะว่า ทางแอป ตกลงกันไว้ว่า คนที่สั่งจะต้องเป็นคนจ่ายค่าส่งสินค้าเพราะฉะนั้น เราเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์เรามีหน้าที่แค่ส่ง รับเงินถึงส่งถ้าไม่ได้รับเงินก็ไม่ต้องส่ง อืม เห็นไหมคะอันนี้คือถามว่าเกษตรกรได้โดยตรงนะคะ แล้วเราไม่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลาง เพราะคุณวางสินค้าในแอปของเราเสร็จปุ๊บ เราก็ช่วยกันแชร์ต่างๆไปแล้วมีคนสั่งปุ๊บพอมีคนสั่ง แอปก็จะ ส่งเงินให้ท่านเลยอ่ะถ้าขายปลีกโอเคละถ้าก็เขาก็หัก จี พี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปุ๊บเป็นเงินออกมาเท่าไหร่ เขาก็ส่งให้ท่านเลย มีคนสั่งเท่านี้นะ สองสามขวดก็ว่าไปสมมติถ้าเป็นอย่างอย่างกลุ่มเอายกตัวอย่างแชมพูพี่หลงนะคะ อ่ะมีคนสั่งสินค้าพี่หลงมาสี่ขวด น้ำยาสระผมอะค่ะ อ่า สี่ขวดแอปก็จ่ายเงินให้หัก จี พี แล้วพี่หลงได้เท่านี้ เพราะเราอยู่ในในข้อตกลงกันแล้วนะคะว่า หัก จี พี แล้วได้อันนี้คือขายปลีกนะคะ อ่ะพี่หลงก็มีหน้าที่รับเงินเสร็จพี่หลงก็มีหน้าที่ส่ง ส่งไปไหนค่าส่งค่าส่งปุ๊บพอมีสลิปค่าส่งปุ๊บ ถ่ายรูปค่ะส่งกลับเข้าไปให้ที่แอปของเราอีกแอปก็จะโอนเงินค่าส่งนั้นมาให้พี่ทันทีเหมือนกัน อืม เพราะสินค้าของเราแต่ละชิ้นที่เราส่งให้ลูกค้าจะไม่มีเก็บเงินปลายทาง ลูกค้าจะต้องโอนเงินพร้อมสั่ง สั่งปุ๊บลูกค้าก็โอนปุ๊บใช่ไหมคะ แอปก็จะส่งให้ผู้ผลิตทันที นะคะเห็นไหมคะว่าเราไม่มีการโดนโกงแน่ๆแต่ทุกท่านก็ต้องยอมรับเงื่อนไขตรงที่รับเคลมร้อยเปอร์เซ็นต์ คือถ้าท่านส่งไปแล้วเอาอย่างสมมุติว่า ส่งไปถึงมือลูกค้าขวดมันแตก ขวดเสียหาย เพราะว่าเวลารับของลูกค้าก็ต้องถ่ายวิดีโอยืนยันอยู่แล้วนะคะ คุณต้องส่งสินค้าไปแทนหรือถ้าไม่มีก็ต้องส่งเงินกลับคืนไปให้กับลูกค้า อันนี้คือข้อตกลงของเรานะคะ อ่าอันนี้คือข้อตกลง รอแป๊บหนึ่งลูก อ่าเห็นไหมคะ อันนี้คือข้อตกลงของเรานะคะ ว่า เรา รับเคลมร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเงินก็ถึงมือเกษตรกร หรือเราที่เป็นผู้ผลิตโดยตรงทันที ทุกกรณีนะคะไม่ว่าจะเป็น ขาปลีกขาส่ง ต่างๆ เราจะได้รับเงินก่อน ก่อนที่จะส่งสินค้า เห็นไหมคะเราไม่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลางเพราะว่าราคาเราเป็นคนตั้งเองกำหนดเองแต่ก็ต้องไม่เกินตลาดนะคะ ต้องไม่เกินราคาตลาดอะค่ะ และมันอยู่ที่เราพอใจอะหมายถึงว่าเราตั้งราคาอะอย่างเป็นผลไม้เงี้ยพี่บุญส่ง พี่บุญส่งเกษตรกรที่อยู่พิษณุโลก เขาก็ถ่ายรูปมะม่วงเขาเขาขายมะม่วง ส่ง พี่บุญส่ง ถ้าราคาตลาดพ่อค้าคนกลางมาซื้อโลละไม่กี่บาท แต่พี่บุญส่งบอกว่าเขาพอใจที่จะอยู่ ส่งได้ขายได้สี่โลร้อยเขาพอใจตรงนี้ เขาก็บอกไปเลยค่ะราคาสี่โลร้อย อ่ะ หัก จี พี แล้วอะไรแล้วพี่บุญส่งก็ได้รับตามนั้นสี่โลร้อยอันนั้นคือ ราคาที่ เรากำหนดเองเราพอใจกับตรงนั้นเนี่ยค่ะ อ่าลองลองพิจารณาดูนะคะคนไหนที่เป็นเกษตรกรหรือว่ามีผลิตภัณฑ์ นำขึ้นมาวางกับห้างของเรา นะคะ ขออันนี้อาจจะเป็นกระบอกเสียงที่ดีสักอันหนึ่งเพื่อให้เรามี ตลาดมากขึ้นนะนะคะพี่ขอเป็นกระบอกเสียงตรงนี้ เพื่อเป็นให้เรามีโอกาสได้วางขายได้มีสินค้าจำหน่าย นะคะไว้จบคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะเพราะว่าเป็นเวลาที่ เขากำหนดไว้คือสิบนาทีเดี๋ยวจะมีภาคต่อไป